นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นตัวนี้เป็นพยามการ์เด้นค่ะ ก็จะธรรมชาติตามที่เห็นเลย ตอนกลางคืนก็จะมีไฟนิดหน่อย แต่ที่นี่ค่าไฟ เราก็เลยจะใช้เป็นพวกโซลาร์เซลล์แทนนะคะ เป็นแบบนี้ก็พยายามให้จบในโซลาร์เซลล์ตกค่ำมาก็จะมีแสง อาจจะไม่ได้สว่างมาก แต่ว่าก็ feel good อยู่ ดูนะคะ ที่นี่เป็นบังกะโลเริ่มต้นของเรานะคะ เราเริ่มจากที่นี่ก่อน มีทั้งหมดห้าห้องด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติหน่อย แล้วก็ใกล้กับร้านอาหาร เพราะตอนนี้สามารถเดินทะลุร้านอาหารเราได้เลย ตอนนี้ก็รอบๆจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นั่นเป็นบังกะโลมีทั้งหมดห้าห้องนะคะ ตามลักษณะก็จะเป็นบังกะโลไม้แบบนี้ ถ้าชอบบังกะโลไม้แบบนี้ก็อยู่ตรงนี้ได้ ถ้าชอบติดทะเลก็ไปทัตโตะบังกะโลได้นะคะ โอเคค่ะ